ไปเปลี่ยนดูสิ หรอ
พี่ดำ
ซัมพี่กำลังจะไปเปลี่ยนชุดพอดีเลย
เออคือ อ๋อคือผมดูในชีตมาอะพี่คือ
ว่าไง
พี่คุยกับซาเวียไหมสีเนี่ย
พี่ก็คิดไว้อยู่แล้วน้อง
คือผมคือสีมันสีในรูปมันสว่างไว้ยพี่
ไม่แต่คือลงแต่คือไอ้เฮียแม่งสีในโค้ดกับสีอันเนี้ยแม่งไม่เหมือนกันว่ะเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวนี่มึงมานี่มึงมานี่มึงมาหาพี่ร้านข้างสอนอมา
ลงแล้วเปล่าวะ พี่อยู่ไหนพี่โอเค
ข้างสอนอ
เดี๋ยวผมไป
ไม่หรอก GC ไอ้ GC มันกลัวเราเฮียไม่กล้าหรอก GC มันกลัวเราเฮีย GC แม่งกลัวเราไงเห็นเราเอาจริงหน่อย ใช่ปะล่ะ โดนอีกรับหลังเขาโดนอีกแล้ว เฮ้ยไอเชือก
ว่าไงพี่
เบิกรถให้หน่อยดิคันหนึ่ง
ว่าไงพี่
เบิกรถให้หน่อยคันหนึ่ง
ไปไหนอะ
ไปเปลี่ยนชุด GC โทรมาบอกว่าให้คุยกับซาเวียบอก GC บอกว่าไม่มันไม่นี่คนละสีโทนสีกับเขา คนละโทนกับเขา นี่มาไปคันนี้มา
อ่า
หยิบรถหน่อย
พี่โลทำอะไร พี่เล็ก
ของฉัน ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนมาใส่นี่หมดเลยนะเพราะว่าเราเปลี่ยนสีในชีตแล้วต้องใส่ตลอดด้วย
ใส่ตลอด ถอดไม่ได้เหรอ
หมายถึงกรณีทำงานแก๊งงัดร้านทำนู่นทำนี่อ่ะ
อ๋อแต่งานข่าวไม่ต้องใส่
ใช่ใช่ใช่ มันเลขอะไรนะคอนโด
ผมของมาเก็บมันจะมา
มันเลขอะไรไม่รู้ว่ะพี่ลืมว่ะ ไอ้ดำ
มาแล้วพี่
มันเลขอะไรวะแป๊บนึงนะพี่หาก่อน เฮ้ยเมื่อกี้28นี่
โอ้โห คือพี่
ว่าไง
พี่ต้องคุยกับแก๊งอื่นว่ะ
ใช่ปะมันดูดิคนละสีเลยใช่ปะ มันเหมือนกันตรงไหนวะน้อง
ที่ผมว่าพี่คุยกับรายใหญ่ดีกว่าวะพี่
เอามึงลองเปลี่ยนสีมึงลองเปลี่ยนสีมึงลองเปลี่ยนสีสูตรซาเวียมาดิ เอามึงลองเปลี่ยนมา
ไม่เป็นไรพี่
เออมึงลองเปลี่ยนมา เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
เลขอะไรอะพี่
28 41
ของซาเวียพี่
อ่ะเหมือนกันตรงไหน เอามึงหันหลัง มึงหมุนหันหลังดิเออเหมือนกันตรงไหนวะ เอา นี่ถ้ามีเรื่องก็น่าส่วนตัวแล้วกูว่า ถูกปะมึงพูดถูกปะ
สีอะไรคุณก๊อตสีอะไรอ่ะ
ถ้ามีเรื่องที่ส่วนตัวปะกูถามจริง เอาอะไรมาเหมือนวะ
ก็น่าจะแบบนั้นแหละพี่
คามรสุมกูเลยแหละเป็นแม่สีมึงจำไว้
ไม่พี่รู้ว่าผมนั่ง F5 ดูในชีตไหม
เออ
ผมก็รอดูว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยน
ไอ้เชี่ยตอนแรกกูใส่รองเท้าอะไรวะ
พี่อันนี้พี่ก็คือจะใช้อันนี้แบบเหมือนแทนสูตรเลยเหรอ
ถูก แต่พี่ว่าพี่ต้องไปศัลยกรรมหน่อยวะลุคนี้พี่ไม่ผ่านวะ
อืมหล่อแล้วพี่
พี่แต่งตัวเสร็จยังอ่ะ
เสร็จละ
มีเสื้อในแนะนำไหม
สีขาวคลีนธรรมดาแหละ thank you ซัมท่านี้
ผมไม่น่าต้องตีกันนะพี่ตรงนี้
อะไรนะตีอะไรนะ
เราไม่น่าต้องตีกันนะ
ไม่ต้องตีก็ถ้าตีก็ตีพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ถ้าพี่อยากตีไหมล่ะเล่นๆเนี่ย
ก็เดี๋ยวพี่เล่นกันนะวันๆก่อนพอดีพี่มีชิงเก้าอี้ตัวที่2วันที่5
เฮ้ยชิงสองเลยเหรอพี่
แต่มึงไม่มีบ้านนี่มึงไปเอาบ้านมาก่อนไหม
บ้านคุยสภาไปแล้วเขาบอกต้นเดือนหน้าพี่
ตะวิก
เออ
ไม่
ตายแล้ว
ก็นั่นแหละรอให้มีบ้านก่อนแล้วเราจะเล่นก็ค่อยมาว่ากันดีกว่า
ต้นเดือนหน้าก็สิ้นเดือนเนี้ย คือผมว้าวุ่นจากเรื่องกิจกรรมบอลที่คือผมต้องสลับคนเข้าคือตอนนี้แบบ
หนุกหนานหนุกหนาน มันไม่เกี่ยวแค่คน
สล็อตบอลนะพี่
ไม่ใช่อ๋อที่มึงเอารอบมึงสล็อตบอลเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่พี่
หนักแล้วไอ้เฮียกูว่า
เอาคนที่แบบเจอข้างนอกมาเล่นด้วยกันหมดเลยพี่
โอ้โหไอ้เฮียมึงกะเอาแชมป์เลยนี่หว่า
คือผมเอาแชมป์อ่ะพี่ ใช่
เฮียกูลดเงินรางวัลแล้ว
เฮ้ยไม่พี่อย่า
ไม่มึงก็เกินไปไอ้เฮียสลับสล็อตมาเล่นบอล
ผมเอาจริง เอาผมเอาจริงพี่
มึงก็ไม่เอาคนที่มันแบบเคลื่อนไหวในแก๊งจริงๆดิ
เอาหลายคนอยู่คนเก่าๆทางนั้นเลยพี่
โอ้โหสลับสล็อตมาเล่นบอลตายแล้วไอ้เฮียกูเคยเจอสลับเล่นแก๊งนี่มึงสลับมาเล่นบอล
มีคนเก่าทางนั้นเลย ต้องร้านข้างนอกหน่อยพี่
โอเคตามนั้น
พูดแป๊บนึงครับขอแทรกนิดนึงมันใส่ได้ไหมเนี่ย
อะไรลง
ใส่ได้เลยไหม
ใส่ได้เลยแล้วเราต้องใส่ด้วยบังคับใส่เพราะถ้าสมมติเรางัดร้านเรานู่นนี่นั่นอ่ะต้องใส่
โอเค โอเคโอเคโอเค
กางเกงมันไม่ใช่ตัวนี้หรือมันตัวนี้ปะ มันกางเกงตัวนี้ปะวะที่ตอนแรกกูเปลี่ยนไม่ใช่ตัวนี้ดิใช่ปะวะ เออเฮียเดี๋ยวกูเอา แม่งมึงเฮียแม่งสลับสล็อตมาเล่นบอลบ้าปะวะ
อันนี้พี่ลงปะในกิจกรรม
ลงลง
เว้ย เดี๋ยวให้พี่โอจีเตะ
ลงพี่ลง เตะบอลเหรอ
เตะบอลนะพี่เตะพี่อะ
นั่นกูว่าแล้ว เจอวันที่20น้อง
พี่คุยให้ผมได้ไหมคือผมอยาก
อะไร
ไม่พูดตามตัวนะผมไม่อยากสลับคนเข้าสล็อตเลยพี่ ผมเอาคนเล่นออกอะ
จริงๆไม่ไอ้เหี้ยมันคือมันแค่แบบเป็นคนในแก๊งเคยอยู่ในแก๊งเคยมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแก๊งแค่นั้นมันก็ลงได้แล้ว
เนี่ยอันเนี้ยคนเนี่ยหมดเลยพี่เนี่ยแต่เขาบอกต้องอยู่ในสล็อตหมดเลยพี่สภา
ไม่มันอารมณ์อร่วยได้นิดหน่อยไอ้เหี้ยแต่นี่มึงสลับมาเล่นบอลมึงบ้าปะวะ
โอ้ยผมเอาแชมป์ผมเอาจริง
โอ้โหจะไม่เตะเป็นเอาตายหรอกไอ้เหี้ยเล่นกันหนุกๆกระชับมิตรก็พอแล้ว
อันไม่อันนี้ลูกชายพี่ไม่มาเนี่ย
อะไร
ลูกชายพี่ไม่ว่างได้จับลูกชายพี่มาด้วย
เออ จริงเออมันเตะเก่งนะโรลี่อะ
ผมไม่ว่าง
ยุ่งช่วงนี้ยุ่งธุรกิจพันล้าน
ถูกถูกถูก
เดี๋ยว ไหนมึงลองเปลี่ยนสีสูซาเวฟให้ดูอีกรอบดิ อ่ะ เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนพี่
คือถ้ามีนี่ก็ส่วนตัวปะ
ผมไม่พูดดีกว่าพี่เราคุย
โอเคแค่นี้เจอกันน้องไปละ
นะกันพี่
ไป พี่ว่าพี่ต้องศัลยกรรมสักหน่อยแล้ววะพี่ไม่ค่อยแอะเลยวะ
เฮ้ยพี่เอกลักษณ์พี่แล้ว
ไป โอเคไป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 
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษครับ
แอลจับลงจับไหล่เขา
โทษครับโทษครับ
นี่แล้วถ่ายเสื้อลงทวิต ใครติดมาที่แลนด์เลยครับ
เจโด
เออเก่าๆเลย
เรียบร้อยมาเต็มเลยแต่ไม่ใช่มาแบบเรื่องสีนะเรื่องอื่น
ใครติดใจเรื่องสี
ผมว่าผมว่าเอางี้ดีกว่า
มาที่แลนด์เลยครับ
พี่ฟังผมนะ
อ่ะ
ตามพี่คุย หลบแค่ไทเดน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคุยกับใครแล้วถ้าไทเดนไม่ติดอ่ะ
แต่ไทยเราก็ไม่ได้คุยนะ แต่มันคนละแม่สีว่ะพี่ว่า
อ้าว
เนาะ ใช่ปะ
ไม่แล้วซาเวียรู้ไหมล่ะเนี่ยจีทีรู้แล้วซาเวียรู้ไหม
ไม่รู้
อย่างดีวันกับดูไว้คือเราไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
อืม
คนละสีอยู่แล้ว
อ่ะ
พี่ก็ตามน้องพี่มาดูดิ
ทายดิ ทายดิทายดิทายดิ
ถ่ายได้ถ่ายให้
ทายลงเลย ใครติดเรื่องสีเฮ้ยไอเวสติดรีบไปเปลี่ยนไอ้เชี่ยแก้สีไปแล้วเร็ว
เชี่ย เอาดีเฮียโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เออ รีบไปเปลี่ยนเร็ว
เฮีย เฮียดูในรูปมันไม่ได้นี่มันไม่เห็นตัวจริงมั้ย
นะเทีย
เหี้ยก็เฟี้ยว
อ่ะ
ไม่ใส่ข้อความไปด้วยอ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
ก็ใส่ไปเลยบอกว่าใครติดใจเรื่อง
ใส่ข้อความอะไรพี่
พี่
สีมาที่แลนด์เลยครับ
โอ้ใจเย็นพี่
ลุ้นเลยลุ้นเอาเลยพี่ว่าอะไรจะมาหาเรา
ใจเย็น ใจเย็น
โอเคโอเคโอเครู้เลยนะ
ถูกไหมล่ะเพราะพี่ลงพี่ก็ไม่ได้บอกใคร
ไม่ ไม่พี่ไปคุยกับไอ้ซัมมาแล้วเหรอ
คุยแล้วไอ้ลำบอกไม่เกี่ยวไม่ติดเลยคนละโทนกันเลย
ลุ้นไปเลย
อ๋อ โอ้ ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ มันมีแบบติดกระดุมใช่ไหม
มี
เหี้ย
ถ้าพี่ใส่ชุดเนี้ยไปคุยกับเขาอ่ะมันก็เหมือนพี่ลงไม่บอกเขาอยู่ดีอ่ะ
อืม เหี้ย
คุณก๊อตคุณก๊อต น้องเดฟฝากมาบอกว่าเออเราเปลี่ยนไปใช้สีนี้แล้วสีเนี่ยห้ามใส่ตัวนี้เลยห้ามใส่ตัวนี้ทำงานดำเลยตัวสีเก่าอ่ะ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวไป
โอเค
ถอดเลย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 ไม่มึงถอดเลยตอนเนี้ยแล้วก็ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวไปเอาลง
ไปเวตินขึ้นรถเอา
ห้ามใส่
เออลองเบิก ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปไหนไปเปลี่ยนดิพวกมึงอะไปเปลี่ยนดิ ไอ้ลุงเราไปศัลยกรรมกันปะ
ฮะ
เราไปศัลยกรรมกันปะ
ฮะงั้นเหรอ
ผมว่าไอ้ลุงไม่น่าสั่นนะแต่พี่น่าสั่น
เนอะ
ไอ้ลุงมันเท่แล้ว
ไอ้เชี่ยทำไมมันดูแปลกๆวะพอเป็นหน้าอย่างงี้กู
พี่ใส่หน้ากากปะล่ะเนี่ย
แต่หน้ากากพี่มีอยู่หน้ากาก เราคุยกับลิซ่าตามลิซ่าหน่อยดิ
ให้ลุงตามลุง
คุยเรื่องอะไรนี่ ฮะ ลุงเหรอ
ตามลิซ่าได้ปะ
เอาเดี๋ยวตามให้จ้ะ
ไอ้นี่ใครวะ เหรอ
เพิ่งเจอกันเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้แพทไงพี่จำมันไม่ได้เหรอ
อ้าว ไปเปลี่ยนดิ ไปเปลี่ยนเร็วๆ สวยไหมแพทสวยไหม
ครับ
ฮัลโหลลิซ่า คุณสกอตเรียกที่แลนด์จ้า
บอกไปว่าคุณสกอตไม่ได้จะคุยด้วย
พี่รามเรียก
พี่ไปละ
คุณสกอตมีอะไรจะคุยด้วย
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
กางเกงก็คือเฟียร์ตายป่ะพี่อันนี้
เออบังคับไม่บังคับกางเกงไม่บังคับเอาแค่เสื้อพอ แทงทำไม
ไม่รู้เขาบอกให้แทง
ไอ้ลุงรีบมาเร็วไรเดอร์มารับออเดอร์แล้วเนี่ยที่แลนด์เนี่ยเขายืนรออยู่เนี่ย
ดูดิดูมันล้อเราดิก็ดูมันล้อดิดูดิเราตั้งใจทำเสื้อดิดูมันล้อเราเห็นปะดูดิ
ไรเดอร์ ไอ้เหี้ยแพท
เชี่ยชุดแม่งออกจะเท่แม่งมาล้อไรเดอร์ไอ้เหี้ย
อันนี้ ใช่คุณแพทริกไหมครับมาส่ง
รสนิยมต่ำเว้ยใครแม่งมองเราเป็นอย่างนั้นน่ะพี่บอกให้
ใช่ใช่ครับ
ไอ้แพท
รสนิยม
แคส
อย่า
ไม่ถึง
สแกนได้ไหม
คิดงี้นะ อย่าคิดงี้นะไม่ได้นะ
รสนิยมไม่ถึงจริง
แต่เล่นครับแต่เล่น
ลิซ่าพี่คุยด้วยหน่อย งานน้ำตา
เกาะกลางหรรษา
เอาแบบตรงๆเลยนะห้ามร้องไห้นะ
ครับ ลองนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
คือพี่จะมาคุยกับลิซ่าเรื่องสล็อตนี่แหละ
นะฮะ
คือพี่อยากจะบอกว่า พี่จะต้องเอาลิซ่าออก
ครับขอเหตุผลได้ไหมพี่
แต่อ อกเหตุผลได้ไหมคือพี่อยากจะเอาท็อปมาแทน
อ่าฮะ
แล้วก็บวกกับว่าคือมันจะไม่เหมือนกับคนอื่นๆนะที่ว่าพี่จะบอกว่าเฮ้ยให้ไป active หรือว่าให้มาแบบจี้ตัวจริงเป็นสำรองอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะดูเหมือนการให้ความหวังไปถ้าพูดตรงๆแต่คือทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่ว่าลิซ่าไม่ได้อยู่ในสล็อตที่จะเล่น story กับเพื่อนแค่นั้นเอง
แล้วคือมีโอกาสที่จะกลับมาไหมครับ
มีโอกาสที่จะกลับมาไหมก็ถ้าสมมุติว่าคือตอนนี้พี่คุยกับพวกพี่ที่พี่คุยกันน่ะคือพี่จะไม่รับคนเข้าแก๊งเพิ่มแล้ว ไม่รับแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้รับมานานแล้วแหละซึ่งตอนนี้มันก็มีเหลือแค่อีกไม่กี่คนที่มันรอเข้าอยู่แต่มันก็ต้องดูเรื่องของ performance ด้วยแต่ละอย่าง แต่ทีนี้คือเป้าหมายแก๊งอะอย่างที่บอกคือพี่ก็ต้องแบบไปไกลๆแล้วก็ พี่ต้องการความ perfect สำหรับ41คนที่มันจะต้องแบบ ช่วยกันเล่น ที่มันรับแรงกดดันได้ด่าได้อะไรได้
อ่าฮะ
ซึ่ง พี่ก็พูดตรงๆว่าลิซ่าก็ยังแบบไม่ได้ถึงขั้นถึงเกณฑ์ขนาดนั้น ในนี้พี่ตรงๆกับลิซ่าเลยนะ แล้วก็พี่ก็ไม่อยากจะแบบว่า ปล่อยให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นไประยะยาว เพราะว่าลิซ่าก็ขยันมีความ active ที่จะขึ้นปืนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วคือมันก็จะต้องมาถูก drop อยู่ดีพี่ว่ามันไม่แฟร์สำหรับลิซ่าเท่าไหร่ ถึงอยู่ไปมันก็ต้องส่งเงินแก๊งต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ คืออย่างที่พี่บอกอะ
เรื่อง
ไป
เรื่องนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะพี่แต่ว่าแบบก็ยังอยากที่แบบที่จะแบบ
อืม
มีโอกาสที่จะกลับมาอะไรเงี้ย
อันนี้คือลิซ่า request ร้องขอเองถูกไหม
ถูกครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นอะ ได้นะไม่ติด แต่พี่ไม่รับปากนะ เพราะฉะนั้นคือการตัดสินใจเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ การเล่นด้วยรวมไปถึงการที่จะกลับมาด้วยเพราะว่าลิซ่าก็เล่นมาหลาย story แล้วตั้งแต่เริ่มมาถูกปะก็อยู่ยาวมาจนถึงตอนนี้แต่คือตอนนี้มันด้วยความที่ว่าคนที่มันเข้ามาทดแทนหรืออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
พี่ต้องการ คือพี่ก็ไม่อยากหลังจากนี้ถ้าพูดตามตรงคือพี่ก็ไม่อยากแพ้ใครแล้วเพราะว่ามันมาไกลมากแล้วนับจากวันแรกที่สร้างแก๊งมาจนวันนี้เราเปลี่ยนไปน่าจะ20ขั้นต่ำต้องมี จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้จุดที่จะ
อืม
perfect แล้วเราก็เลิกรับคนเข้าแก๊งแล้วแล้วก็พร้อมที่จะแบบ ปรับซัดที่เหลือที่มีทั้งหมด ใช่มันจะประมาณนั้น พี่ต้องการให้ทุกคนดูแลตัวเองได้แล้วก็ มีความคิดแล้วก็เป็นนักฆ่า ด้วย มีประโยชน์ในวงไฟที่มันแบบ ทุกอย่างมันต้องออกมา perfect ถึงแม้มันจะแบบว่ามีข้อผิดพลาดบ้างแต่มันก็ต้องน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับแต่ว่าแค่แบบสงสัยเฉยว่าแบบ คือที่ออกไปนี่คือเป็นสำรองหรือว่ามีโอกาสที่จะกลับมาไหมคะถ้าสมมติว่า
คือตอนแรกอะถ้าให้พี่พูดตรงๆกับ line up ที่ยังเหลือกับนู่นนี่นั่น ที่พี่ไม่รับเพิ่มแล้วอะเพราะว่าถ้าสมมติว่าพี่พูดคำว่าสำรองกับคนที่ออกหลังจากนี้อีกอะมันก็จะเหมือนกับการให้ความหวัง ซึ่งพี่ก็ตอบไม่ได้ในอนาคต แต่ถ้าสมมติว่าถ้าสุดท้ายแล้ว ลิซ่าคือคนที่แบบ ที่เก่งแบบเก่งโคตรๆอะ เข้าใจปะคือแบบเก่งทุกอย่างเก่งด้วยนู่นนี่นั่นแล้วทำไมพี่ถึงไม่เอากลับมาถูกปะแต่แค่ณตอนนี้พี่อยากจะตอบไปแบบนี้มากกว่าเพราะว่า สำรองที่มีภาพจริงๆตอนนี้นะ แม่งมีแค่ใครวะก็สำรองที่มีภาพที่แบบว่าจะเบียดตัวจริงได้อะ มันน่าจะมีแค่ไอ้ปื้มปะ
ตอนนี้เหรอ อืมก็คงไอ้ปื้มแหละแต่ปื้มมันก็ต้องทำปืนให้มัน
ใช่น่าจะมีแค่ปื้มเองเพราะว่าถ้าพูดถึงกาฟิลซิกหลุยอะไรเงี้ยพี่ก็ยังไอ้นี่อยู่แต่ถ้าลิซ่าคิดว่า อัปเกรดตัวเองได้ไปถึงระดับขั้นที่แบบ คนที่เข้ามาแทนเราได้หรืออะไรเงี้ย พี่ว่ามันก็น่าสนใจ แต่ถ้าสมมติจะให้พี่ บอกคำตอบแบบนี้พี่ตอบไม่ได้เพราะว่ามันจะพูดเหมือนแบบเหมือนพี่ให้ความหวังลิซ่าแล้ว วันหนึ่งลิซ่าไม่ได้กลับมาเข้าใจปะ แต่ที่บอกว่าทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมหมดแหละเพียงแค่ว่าลิซ่าไม่ได้อยู่ในสล็อตที่จะเล่น story กับเพื่อนแค่นั้น พี่ส่งคลิปคนหนึ่งให้ดู ถ้าวันหนึ่งลิซ่าคิดว่าลิซ่ามี performance ได้แบบเนี้ย
อ่าฮะ
พี่เอากลับเข้ามาเลย เราแบบ อ่ะ สั้นๆ เนี่ยให้ดูนี้เป็นตัวอย่าง วิธีการคิดการเรียนระดับความสำคัญ การ ฆ่าคนให้ไวที่สุดอะไรเงี้ย จริง อันนี้คือสนามจริง สติในไฟท์ ความมี Impact กับเพื่อนร่วมแก๊ง อะไร
แล้วเราเลยจะรู้ได้ไงอะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้มาเล่นกับเพื่อน
ลิจะรู้ได้ไงถ้าลิไม่ได้เล่นกับเพื่อน คือมันจะสัมผัสได้ด้วยจาก การเล่น training หรือว่าอะไรประมาณนี้ จริงๆลิซ่าก็ ถ้าสมมติว่ามันมีการฝึกซ้อมที่มันชัดเจนแต่คำว่าสำรองของพี่เนี่ยคือถ้าสมมติวันหนึ่งแกมีซ้อมข้างนอกลิซ่าก็มาเล่นได้นะถ้าอยากจะแบบ ต้องการที่จะเฉิดฉายภาพของตัวเองให้พี่ได้เห็นนะ เข้าใจปะ
ตอนแรกก็ไปอยู่เลยตั้งนาน20 กว่าวันก็จะได้เข้าแค่กลับไปที่เดิมมันจะเป็นอะไรไปใช่ปะ
ถูก พี่ก็ไม่รู้ว่าลิซ่าคิดยังไงแต่พี่อยากพูดกับลิซ่าตรงๆ
แค่นี้เอง แค่แบบว่าอยากรู้ว่าแบบเออพอจะมีแบบ ความหวังที่จะแบบกลับไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าพูดตามตรงลิซ่าดีกว่ากาฟิลดีกว่าหลุยดีกว่าซิกอะไม่งั้นลิซ่าไม่ถึงอยู่ถึงทุกวันนี้หรอกถูกปะล่ะ แต่พี่ไม่รู้ขีดจำกัดของลิซ่าไงว่ามันจะดีได้มากกว่านี้สักแค่ไหนเพราะว่าพี่ตอบไม่ได้อันนี้อยู่ที่ตัวลิซ่าเอง
แต่ก็รู้ตัวว่าแบบช่วงนี้ดูแบบ drop ลงเยอะเหมือนกัน
ไม่อายุมันเริ่มเยอะขึ้นพี่เข้าใจ
<laughs>
ใช่เวลามันเพิ่งผ่านวันเกิดมาด้วย
ไม่ใช่ช่วงนี้แบบไม่สบายบ่อยแล้วแบบ
จริงๆอ่ะพี่ตัดสินใจไปน่าจะ 2-3 วันได้แล้วแต่วันนั้นที่ลิซ่ามาบ้านพี่อ่ะจริงๆวันนั้นพี่ก็จะกะจะคุยส่วนตัวแหละสองคนแต่ไอ้เหี้ยขี้เมาแม่งก็ นั่นแหละพี่ก็ไม่อยากเปลี่ยน feeling ไงเข้าใจปะเออเห็นเรากำลัง happy มีความสุขนู่นนี่นั่นแต่อย่างที่บอกก็คือว่า ถ้าลิซ่ามีความคิดแบบนี้มันก็ดีที่ว่าอยากจะกลับมา active เพื่อที่จะนั่น พี่ว่ามันก็เป็นความคิดที่ดีมากๆแค่นั้นเองแต่พี่จะไม่ให้ เพราะความขยันอย่างเดียวพี่จะไม่ให้เพราะความ active อย่างเดียวองค์ประกอบทุกอย่างมันต้องโดยรวมมันต้องดีแล้วถึงวันนั้นอะ อย่างพี่ยกตัวอย่างนี้ให้ฟัง เอนดู ตอนแรกเอนดูก็มีชื่อ ตั้งแต่วันที่มีชื่อจักรจี้มีชื่อเจคมีชื่อทันเดอร์ มีชื่อเอนดูถูกไหม เอนดูก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอเปอร์มันไป train อะไรของมันยังไงคือแล้วก็รวมกับสติด้วยอะไรด้วยอายุน้อยยังเด็กด้วยเออใน
อ่าฮะ
fight มันก็เลยดูแบบดูมี Impact ดูมีประโยชน์พี่ต้องการคนที่มี Impact กับใน fight มากๆสูงๆแค่นั้น ลิซ่าว่ากวินเก่งปะ
อืม กินก็ ไม่รู้ว่าพี่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบปกติแต่ว่ามันก็แบบเออคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ดีอ่ะมันสื่อสารอ่ะ
ถ้าคนต่อไปที่จะเปลี่ยนพี่จะเปลี่ยนกวิน ถ้าไอคนที่รออยู่ดีกว่ากวินนะ แต่ถ้า
อ่าฮะ
ไม่ดีกว่าก็ไม่เปลี่ยน คือคนในแก๊งอ่ะมันไปไกลกันแล้ว มันถ้าพี่พูดตรงหลังจากไอ้ที่สัมผัสแต่ละคนหรือว่ามัน tier ถึงขั้นแบบอีสปอร์ตกันเยอะนะพวกนั้นอ่ะแต่แค่มันไม่ได้แข่ง มันไม่ได้มีกระบอกเสียงมาโชว์ฝีมือโอเคแต่พอแบบพี่ได้มาเห็นมุมมองของแต่ละคนแล้วโอ้โหพี่รู้เลยว่าแต่ละพี่ถึงมีความมั่นใจกับน้องในแก๊งกับคนในแก๊งไงว่าเราอยู่ใน weight ระดับไหนแล้วเราถึงอยากเล่น อยากวัดอะไรแบบนั้น แต่ก็ดีตอนแรกพี่กับก๊อตคุยกันว่าแม่งลิซ่าแม่งร้องไห้แน่เลยวะเศร้าแน่เลยวะเชี่ยกดดันแน่เลยวะ แต่ก็ถ้าลิซ่ามีความคิดแบบนี้มันก็ดี พี่ก็ พี่ก็ดีใจที่เป็นอย่างนี้
อืม
ก็ตอนแรกก็รอเขาตั้งนาน ดูเพื่อนเล่น
อืม อืม พี่ที่พี่อยากจะมาคุยไว้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางเนี่ยพี่ตัดสินใจไปแล้วว่าไงพี่ก็ต้องเปลี่ยนท็อปเข้ามาเจอกันในวันๆพี่ก็ไม่อยากให้ลิซ่าต้องมาแบบ มาเหนื่อยหรือว่ามาส่งเงินแก๊งอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบว่า สุดท้ายตัวเองก็ต้องถูกพักเดียว
ไม่เหนื่อยนะพี่สนุกนะ
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่าเหนื่อย
โอเคก็แบบนั้นก็ดีแต่ลิซ่า happy ปะล่ะ ถ้าลิซ่ามีความคิดบวกที่มันแบบอยากจะกลับมาอีก ก็ต้องฝึกฝนตัวเองแค่นั้น ลิซ่าไปดูคนนี้
เดี๋ยวก็กลับมาเบียดเหมือนเดิมอ่ะ
ไปดูคนนี้ไปดูคิดแคท ไปดูใน YouTube ไปดู เอาให้ได้อย่างนี้
ได้พี่ได้
เอาให้ได้อย่างนี้ ถ้าได้อย่างนี้นะ <laughs> มันไม่มีข้อครหาเลยที่พี่บอกที่จะไม่เอาอ่ะ อย่างน้อยคือเราก็รู้
เขาเล่นโหดเกิน
อย่างน้อยคือเราก็รู้เรื่องนิสัยใจคอ ความอัธยาศัยนู่นนี่นั่นทัศนคติเรารู้ทุกอย่างแหละ มันขาดเดียวคือขาดแค่ความเป็น นักรบในตัวแค่นั้นเอง
แต่ยอมรับจริงครับช่วงหลังๆนี่แบบ ก็ drop ลงอ่ะ
ก็อายุมันเยอะขึ้นมันธรรมดา
พี่เพิ่งมา drop ไม่นี่เดือนนี้เองนี่
แค่นั้น เข้าใจพี่ใช่ไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
แต่คนที่ตัดสินใจให้ลิซ่าเป็นคนพักคือก๊อตนะแต่พี่เป็นคนพูด ก๊อตเป็นคนจิ้มนะ พี่พูดเล่นพี่พูดเล่น
ความคิดทั้งหมดเป็นความคิดของพี่บัง
<laughs> พี่พูดเล่นพี่พูดเล่นพี่เองพี่เองพี่เอง
ไม่ได้ครับพี่บังเท่มาก
พี่พวกพี่เป็นคนตัดสินใจลงเสียงกันเอง
ไม่ใช่คือพี่คุยกันแล้ว
อืม
คือทุกคนคุยกันแล้วคือแบบมันก็ลำบากใจไหมมันลำบากใจเพราะว่า
อืม
พี่จะบอกก่อนว่าลิซ่าไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองด้อยนะเข้าใจไหม ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วแต่ว่า อย่างที่บอก มันต้อง advance กว่านี้อะถ้าเกิดว่า
ใช่พี่ต้องการ advance กว่านี้
แก๊ง อยู่ในจุดนี้นะ ใช้คำว่าแก๊งอยู่ในจุดณตอนนี้นะ
ถูกต้อง
พี่ว่าลิซ่าเข้าใจอยู่แล้วเพราะลิซ่าก็เล่นแก๊งมาเยอะถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่เข้าใจครับ
นั่นแหละ เฮ้ยเปลี่ยนชุดด้วยเฮ้ย
โอเคตามนี้เดี๋ยวพี่จะไป พาลิซ่าออก
คือไม่ใช่แบบว่าออกถาวรใช่ไหมพี่คือแบบ
ตอนนี้เลย ไม่คือจะบอก
รอเบียดได้ใช่ไหม
ถูกต้องก็ถ้าลิซ่ามีความคิดแบบนั้นมันก็ดีแต่แค่พี่ยังไม่อยากให้ความหวังเข้าใจปะถ้าสมมติพี่ให้ความหวังมันก็เหมือนกับว่า พอลิซ่ามา แล้วแบบไม่ผ่าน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 มันก็ดูพี่ก็เฮี้ยปะพี่ก็ต้อง
ไม่พี่
พี่เป็นงี้
บอกว่า
แต่ว่าความหวังอะมันเป็นสิ่งที่ดีนะเหมือนแบบมันจุดไฟในตัวเราอะ
อืม ก็ดีก็ถ้าคิดอย่างนี้ก็ดี
คือถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ คือพี่ไม่สามารถ confirm ได้ว่าเฮ้ย รับปากอะไรเงี้ยว่าจะกลับมาได้100%ไหมอะไรเงี้ยแต่คือถ้าเกิดว่าจะให้พี่แนะนำไทำลายที่ต้องต่อจากนี้นะของลิซ่า
อืม
คือโอเคไปเป็นสำรองได้ไหมได้แต่พี่รับปากไม่ได้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่แต่ไปหาประสบการณ์แก๊งอื่นได้ไหมได้มาคุย
ถูกแต่ต้องมาคุยนะ
อย่างเดียวเลยมาคุย
เพราะพี่ยังถือว่าลิซ่าเป็นคนของเราอยู่นะ
มาคุย
ไม่แต่ไม่ไปแต่ว่ามาเล่น training กับเพื่อนอย่างเงี้ยปกติ
ได้ ทุกอย่างเหมือนเดิมได้
ได้ได้แต่พี่จะบอกว่า ถ้าเล่นแต่ training อ่ะ แล้วไม่เล่นในเมืองอ่ะ นั่นแหละ
ที่จริงอะอยากเล่นในเมืองแต่ว่าไม่อยากไปเข้าแก๊งอื่นอะ
คือมันจะตามเพื่อนไม่ทัน เข้าใจ
อืม
ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรแต่นั่นแหละอย่างที่พี่ดำบอกว่ามันไม่สามารถ confirm ได้ไงตรงนั้นอ่ะมันลำบากใจด้วยมันรับปากแล้วมันกลัวมันจะแบบไม่ได้ไงเข้าใจปะ
อืม ใช่
แต่อยู่ได้ไหมได้ไม่มีปัญหา
อืม อยู่เราอยู่เอาง่ายคือเราเหมือนเดิมทุกอย่างแต่แค่ว่าลิซ่าไม่ได้อยู่ในสล็อตที่จะเล่น
อืม
story กับเพื่อนแค่นั้น อืม น้องบีมพูดอะไรเนี่ย ดีเลยถ้ามาเบียดพี่ดีเลยพี่พร้อมออกเลย
แค่กำลังคิดว่าแบบ
พี่พร้อมออกเลยอ่ะ ใครก็ได้มาเบียดกูออกไปที
จะหาวิธีกลับยังไง
ก็อย่างที่ก๊อตบอกมันต้อง advance ลิซ่าดูคีเรียวเป็นตัวอย่างดูความคิดในการเล่นใน
หวาน
fight skill ที่มีทุกคนอาจจะมีเท่ากันแต่เรื่องความคิดเรื่อง sense เกม ต่างแต่ละคนต่างกัน พี่ยกตัวอย่างให้ไอคีริวให้ดู คือองค์ประกอบมันเยอะใน หลายอย่างหลังจากที่พี่ตรวจงานไปล่าสุดก็คือ คนที่มันถือไม้ด้านมันก็เยอะแต่มันก็ยังดูแบบมีประโยชน์หรืออะไรเงี้ยพี่ก็น่าจะจับมันไปเล่นอย่างอื่น ประมาณนั้น ก็ได้แต่บอกว่าเออสู้ๆน้อง
ฮัลโหลพี่ เกาะอยู่ตรงเกาะพี่พี่อยู่ไหนอะ เปลี่ยนเป็นฮูดพี่
ใครไอ้เหี้ยบังเหรอ
พี่บังพี่อยู่ไหนอะพี่บัง
บอกมันเลข27เลข28มั้ง โอเคตามนั้นอะลิซ่า
สอนอพี่เปลี่ยนชุดก่อนก็ได้นะเลขที่
เรายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ไอฮูดไอ
แล้วเป็นประชาชนมารับกดคีย์ได้ไหมนี่
ได้ได้หมดอ่ะ มันไม่ได้ได้
กำลังคิดอยู่ว่าจะเบียดยังไงให้พี่เห็นว่าแบบดีขึ้นแล้วอ่ะ
ก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆทำคลิปมาให้ดูก็ได้นะ ไอ้บางมาเปลี่ยนชุดเพราะเดี๋ยวโดนสภาปรับเพราะว่าเราแจ้งเปลี่ยนสีไปแล้ว
ทำคลิปเหรอ
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
เอออันนี้แหละก็เปลี่ยนสีที่มึงเลือกนี่แหละมา
สวัสดีครับพี่พี่
สวัสดีครับเอเลี่ยน
ครับผม
เลี่ยนลงดิกูจะพาพี่วังไปเปลี่ยนชุด
โอเค
ปะเดี๋ยวพี่พาลิซ่าไปสภา จริงๆไม่ต้องบอกลาเลยคือลิซ่าก็อยู่เหมือนเดิมแค่นั้นทุกคนอยู่เหมือนเดิม
ได้เดี๋ยวตามไป
ไม่ลาครับสิ่งอยู่นี่แหละ
โอเคปะ
จะเบียดอยู่แถวๆนี้แหละ
อืม
ใครพลาดก็นั่นนะเบียด
อืม
รอเบียดเหมือนเดิม